สงคราม ว่ากันว่าสงครามไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามแย่งชิงเสบียงที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือขนม วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กลยุทธ์การเอาตัวรอดจากสมรภูมิแห่งมิตรภาพที่ดุเดือดนี้กันครับ
เอาลองถามใจตัวเองดูเลย เคยเป็นไหมที่แบบซื้อขนมมาอย่างดีเลยนะ กะว่าคืนนี้จะนอนดูซีรีส์กินเพลินๆคนเดียว แต่สุดท้ายอ่ะต้องมานั่งหาที่ซ่อนให้พ้นสายตาเพื่อนรักเพื่อนแค้นเนี่ย ผมว่านะ เราทุกคนน่าจะเคยเจอโมเมนต์แบบนี้กันมาแล้วทั้งนั้นแหละ
และจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะฮะ เพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันคือบทวิเคราะห์ยุทธวิธีที่เกิดขึ้นจริง ในสนามรบจริง เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสแผนการแต่ละขั้นกันแบบละเอียดยิบเลย
โอเค มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย ยุทธวิธีซ่อนหรือที่เรียกว่า สุดยอดการอำพราง คือ หลักการมันง่ายมาก ถ้าอยากรักษาเสบียงไว้ก็ต้องป้องกันให้ดีที่สุด เพราะถ้าโดนฉกไปตั้งแต่แรกก็คือ game over จบเลยฮะ แล้วจากรายงานภาคสนามเนี่ยนะ เราเจอยุทธวิธีการป้องกันตัวที่แบบโอ้โห สุดยอดมาก เขาเรียกกันว่าแผนคอนโดมนุษย์นะฮะ เป็นแผนพรางตัวที่ต้องอาศัยทีมเวิร์กแล้วก็ความนิ่งแบบนิ่งสุดๆ ไปเลย อ่ะ แล้ว formation นี้เขาทำกันยังไง มาดูกัน 1. ก็ต้องรวมพลพรรคก่อน 2. ยืนชิดๆกันให้มันเป็นทรงตึกขึ้นมา 3. อันเนี้ยสำคัญมาก คือต้องอยู่นิ่งๆ ห้ามขยับเด็ดขาด และ 4. ก็ภาวนาให้ศัตรูเดินผ่านไปแบบไม่สงสัยอะไร ซึ่งก็นะ ฟังดูก็รู้เลยว่ามันมีช่องโหว่เพียบ
แล้วช่องโหว่ที่ว่าเนี่ยนะ ไม่ต้องรอนานเลยครับ โดนจับได้ทันที ด้วยคำพูดจากฝ่ายตรงข้ามที่ว่า คอนโด มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง น่าสงสัย โห แค่ประโยคเดียวก็คือจบเลย มันชี้ให้เห็นจุดอ่อนของแผนนี้แบบเต็มๆเลยว่า มันเด่นเกินไปโว้ย
สไลด์นี้คือแจกแจงจุดอ่อนแบบละเอียดยิบเลยนะฮะ เริ่มจากการสั่นที่ควบคุมไม่ได้ จนเพื่อนต้องเตือนว่าคอนโดมันจะถล่มนะ นี่ยังไม่พอนะ ยังมีเสียงแปลกๆเล็ดลอดออกมาอีก เสียงอะไรอี๊ดอีดแล้วก็ปัญหาเรื่องกลิ่นครับ ถึงขั้นต้องออกคำสั่งเด็ดขาดว่าอย่าตดนะ แต่ที่พีคสุดคือโดนถามซึ่งๆหน้าเลยว่า มีห้องพร้อมขายไหมคะ คือทั้งหมดนี้มันทำให้ภารกิจพรางตัว พังไม่เป็นท่าเลยฮะ เอาละครับ พอแผนป้องกันมันล้มเหลวไม่เป็นท่าแบบนี้ มันก็ถึงคิวของการสวนกลับแล้วล่ะ ใน part นี้เราจะมาดูภารกิจบุกชิงกันบ้าง ตามหลักที่ว่าเมื่อการป้องกันใช้ไม่ได้ผล การโจมตีคือทางออกเดียว
แน่นอนว่าทุกปฏิบัติการเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และสำหรับภารกิจนี้เป้าหมายหลักก็คือ ขนมที่ถูกซ่อนอยู่ในห้องของปุกกี้ครับผม ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สีแดง เป็นฐานที่มั่นของศัตรูที่เราต้องบุกเข้าไปให้ได้
สไลด์นี้สรุปไทม์ไลน์ของภารกิจ Operation Pookie's Room ไว้หมดเลยฮะ เริ่มจากเฟสแรกคือการหาข่าว ได้ยินว่าแว่วมาทางโทรศัพท์ว่ามีของใหม่เข้า 2. การแทรกซึม คือต้องยอมทิ้งฐานที่มั่นปัจจุบัน ซึ่งก็คือการเล่นเกมนั่นเอง เพื่อมุ่งหน้าไปที่เป้าหมาย 3. ประกาศสงคราม หรือที่เรียกว่าประกาศศักดา ให้มันรู้กันไปเลย 4. เข้าปะทะ บุกเข้าห้อง แล้วก็เริ่มสอบปากคำคนข้างในทันที และเฟสสุดท้าย ความล้มเหลวครับ หรือที่บ้านเราเรียกว่าคว้านน้ำเหลวนั่นเอง ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
หลังจากที่เราเห็นทั้งแผนรับแผนรุกกันไปแล้วนะฮะ ก็มาถึงช่วงของการประเมินผลหลังปฏิบัติการหรือ after action report กันหน่อย มาดูกันสิว่าแผนไหน work แผนไหนต้องโยนทิ้งไป
โอ้โห ตารางนี้เทียบให้เห็นภาพชัดมากเลยนะฮะ อย่างแผนคอนโดมนุษย์เนี่ย ข้อดีคือครีเอทีฟสุดๆ แต่ข้อเสียร้ายแรงเลยคือ ไม่เนียน ถูกจับได้ง่ายมาก ส่วนการบุกห้องก็เป็นแผนที่ตรงไปตรงมาดี แต่ก็ต้องยอมทิ้งด่านเกมที่เล่นค้างไว้นะ ส่วนแผนสุดท้ายถุงของคุณแม่ อันนี้ง่ายมาก แต่อาศัยบารมีของคุณแม่ล้วนๆเลย คือถ้าศัตรูไม่กลัวแม่ก็คือจบ ทีนี้มาดูเรื่องของสงครามจิตวิทยากันบ้าง ตอนที่โดนสอบสวนเนี่ยเขาตอบกันยังไง ข้อมูลชี้ว่า 50%เลยนะ คือปฏิเสธลูกเดียว ไม่รู้ ไม่เห็น อีก 25%ก็โบยไปให้คนอื่นเลย 15%นี่มาสายดราม่า แกล้งทำเป็นเศร้า ส่วนอีก 10%ที่เหลือ อันนี้ฉลาดมาก คือใช้การบลัฟอ้างเป็นว่าของคุณแม่ขา คือแตะไม่ได้นะจ๊ะ ของสูง
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ เรายังไปเจออีกหนึ่งยุทธวิธีป้องกันตัวที่แบบโคตรฉลาด แต่ก็โคตรจะประหลาดเลย นั่นก็คือแผนลวงที่เรียกว่าเซ็นเซอร์พัง
แล้วแผนนี้มันทำยังไงน่ะหรอ คือ 1. ซ่อนตัวในบ่อบอลก่อน 2. พอศัตรูเริ่มเข้ามาใกล้ๆ ก็ให้ร้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเจ็บปวดมาก 3. โทษว่าเสียงเนี่ยมันมาจากเซ็นเซอร์ของบ่อบอลที่มันพังแล้ว และ 4. ก็นั่งรอเฉยๆ ให้ศัตรูเดินกลับไปเองเพราะความสงสารเซ็นเซอร์ที่พัง โอ้โห เป็นแผนที่ต้องใช้ skill การแสดงระดับออสการ์เลยนะเนี่ย
แล้วนี่คือหลักฐานยืนยันเลยว่าแผนนี้มัน work จริง คำพูดของฝ่ายตรงข้ามที่ว่า สงสัยเซ็นเซอร์มันพังแล้วอะกลับไปเถอะข้าสงสาร โห มันแสดงให้เห็นเลยว่าแผนลวงนี้ได้ผลแบบ 100%เต็มศัตรูถอนทัพกลับไปจริง ๆ ด้วย
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราวิเคราะห์กันมาอย่างเข้มข้นนะฮะ ก็มาถึงบทสรุปกันแล้ว สงครามที่ไม่มีวันจบ และนี่คือบทเรียนที่เราได้จากสนามรบแห่งมิตรภาพที่ดุเดือดเลือดพล่านนี้
ประเด็นสำคัญที่เราสรุปมาได้ก็คือ อย่างแรกเลย ความคิดสร้างสรรค์ในการวางแผนเนี่ยสูงมาก แต่การนำไปใช้จริงมักจะเฟลตลอด 2 คือ สงครามจิตวิทยาเป็นเรื่องสำคัญมาก และสุดท้าย วงจรของการซ่อนและการบุกชิงเนี่ย มันจะวนลูปไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้นจริงๆ ฮะ
และนี่คือข้อมูลชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ตัวเลขที่จะบอกทุกอย่าง ศูนย์ฮะ ศูนย์ คือจำนวนครั้งที่แผนการทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับ ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบ พูดง่ายๆ คือไม่เคยมีใครทำสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ดังนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือ สงครามครั้งนี้มันจะไม่มีวันจบสิ้นแน่นอนฮะ สไลด์สุดท้ายนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ว่า แล้วครั้งต่อไปจะใช้แผนอะไรดี เพราะไม่ว่ายังไงก็ตาม ศึกชิงขนมครั้งใหม่ มันเกิดขึ้นอีกแน่นอนฮะ เตรียมตัวไว้ได้เลย